เฮ้ยทุกคนผมนะ คือว่าจากที่ผมหายไปตั้งนานนะผมคือว่าผมเป็นไข้หวัดใหญ่นะ แต่ว่าเป็นสายพันธุ์บีผมนะก็คือว่าเออก็พอรักษาได้แล้วก็กินยาได้อะไรมานี้ผมนะ มาแต่งชุดเมดเสร็จแล้วเดี๋ยวต้องไปทำงานคาเฟ่ต่อแล้วเพื่อนกูไปไหนวะเนี่ย
อ้าวไงเพื่อนฉันแต่งเสร็จละ
มาเลยคือว่าเดี๋ยวเราต้องไปกันแล้วเนี่ย
นี่มาแล้วเพื่อนได้ปะ
มึงแต่งชุดควยมึงเนี่ยเฮ้ยคือบอกกูบอกให้มึงแต่งแนวคาเฟ่
เอ้าก็แนวนี้มันไม่ได้หรอ
มึงใส่เนี่ยคือเหมือนมึงไปหาผู้ชายอะไอ้สัสกูแนะนำให้มึงไปเปลี่ยนตัวอื่นเลย
กูไม่อยากเปลี่ยนน่ะคือว่ามึงของขึ้นหรอ
เออว่ะแต่ทำไมถึงร่างกายกูมาต้องการของโดนปีไวะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคือว่าแม่งแปลกๆแล้วว่ะ
กูก็ไม่รู้ดิเพราะว่ากูก็เลิกแล้วอ่ะเดี๋ยวเด็กกระโปรงมาประจานกูมั่วอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือว่าทำไมถึงมึงเดินมาหากูอย่างนั้นอ่ะ
ไม่รู้ดิเพราะว่ากูเห็นมึงใส่ชุดนั้นแม่งแม่งยังไงไม่รู้
เพื่อนเพื่อนเพื่อนคือว่ามึงจะทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย กูขอโทษมึงนะเพื่อน
อย่านะอย่านะอย่านะอะไรเพื่อนอ้า
กูไม่ไหวแล้ว อ้า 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 โอ้ my god โอ้โหอีสานดานหมา
พอแล้ว พอแล้ว
ไอ้สัส
อ้ายคิโมจิ
คิโมจิพ่อมึงอ่ะโหนี่ขนาดฝันเขามึงเป็นอย่างนี้เลย
เออกูฝันเหรอ
เออสิวะกูก็สงสัยว่ามึงฝันคุยอะไร